ในขณะที่ทุกจังหวัดนะคะก็มีการออกมาตรการคุมเข้มป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะพร้อมทั้งขอความร่วมมือให้ประชาชนยกการ์ดให้สูงในส่วนของจังหวัดขอนแก่นค่ะเขาก็มีข่าวดีนะคะพบผู้ป่วยรักษาหายแล้วและก็กลับบ้านได้แล้วด้วยค่ะกว่าหนึ่งร้อยรายพร้อมกับมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะคะโดยเฉพาะกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
การรับผู้ที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากที่บ้านมายังโรงพยาบาล ถูกกำหนดตามขั้นตอนที่เข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ เจ้าหน้าที่ป้องกันตนเองอย่างรัดกุม จนกระทั่งส่งผู้ติดเชื้อถึงโรงพยาบาล ขณะที่ห้องความดันลบสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในโรงพยาบาลขอนแก่น ถูกจัดแยกส่วนออกจากห้องพักแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่ดูแล มีการดูแลรักษาที่เป็นระบบ พยาบาลกับผู้ป่วยสื่อสารกันผ่านโทรศัพท์ภายในที่ติดตั้งที่เตียงผู้ป่วยทุกคน เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสใกล้ชิด การส่งยาหรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น จะใช้หุ่นยนต์ส่งของที่ได้รับการสนับสนุนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำไปส่งให้ ห้องพักผู้ติดเชื้อถูกแบ่งกลุ่มเป็นผู้ป่วยหนัก ปานกลาง อยู่รักษาที่โรงพยาบาลหลัก ได้แก่โรงพยาบาลขอนแก่นและโรงพยาบาลอำเภอที่มีศักยภาพส่วนผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อย จะถูกส่งไปยังโรงพยาบาลสนาม ขณะนี้เปิดใช้แล้วหนึ่งแห่ง กำลังจะเปิดเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง รวมทั้งจังหวัดมี หกร้อยเจ็ด เตียง เตียงยังว่างพร้อมใช้ สามร้อยสี่สิบห้า เตียง
อ๋อ ก็จะแบ่งเป็นสี่อาการนะฮะ ก็คือถ้าไม่หนักก็เรียกไม่มีอาการเนี่ยเรียกว่า asymptomatic แล้วก็อาการเล็กน้อยเรียกว่า mild แล้วก็ถ้าอาการปานกลางก็เรียก moderate แล้วก็ถ้าอาการหนักก็เรียก severe เนาะ ถ้าอาการไม่มีเลย หรืออาการเล็กน้อยอาจจะอยู่ห้องแยก หรืออยู่ไปโรงพยาบาลสนามได้ แล้วตอนนี้เราจะมีปัญหาคือเคสที่เป็นเด็ก เป็นคนแก่ คนที่มีโรคร่วมเนี่ย ไปโรงพยาบาลสนามไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องรับไว้
นางสาวศิริลักษณ์โกมลธร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการประจำห้องผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลขอนแก่น เป็นคนหนึ่งที่ดูแลผู้ป่วยโควิดตั้งแต่ช่วงต้นของการแพร่ระบาด ต้องเสียสละทั้งแรงกายแรงใจ ในแต่ละวันต้องดูแลผู้ป่วยโควิด แปดถึงสิบหก ชั่วโมง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจประจำวัน จะอาบน้ำแล้วเข้าที่พักที่โรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ โดยไม่ได้กลับบ้านมาเป็นเวลาร่วมเดือน
แรกๆก็เหนื่อยค่ะ ตอนนี้ก็ได้กำลังใจเยอะมาก ทั้งทั้งภายในและก็ภายนอกเอง ก็มีทั้งแบบผู้มาบริจาคอาหารให้ ทั้งทั้งให้พยาบาลให้คนไข้ แล้วก็มีผู้บริหารมาตรวจเยี่ยมเป็นระยะค่ะ ก็กำลังใจดีขึ้น ช่วงแรกๆก็กลัวครอบครัวครอบครัวก็ยังกลัวนะคะก็โทรมาถามว่าทำงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเราใกล้ชิดคนไข้ไหม แต่ตอนนี้ก็มั่นใจค่ะทุกทุกฝ่ายก็ไม่ได้ทิ้งค่ะก็ดูแลอย่างดีค่ะ
เราอยากจะฝากถึงประชาชนข้างนอกยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ก็จะฝากเรื่องการปฏิบัติตัวเนี่ยแหละค่ะป้องกันการติดเชื้อก็เห็นจากปัจจุบันนี้คือติดได้ง่ายมากแล้วก็บางทีคือไม่มีอาการเลยแล้วก็ยังเป็นได้แล้วที่สำคัญคือออกไปข้างนอกค่ะก็แนะนำให้สวมแมสสวมแมสล้างมือให้ดีค่ะ
นับตั้งแต่การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง และแพร่กระจายไปยังจังหวัดต่างๆอย่างรวดเร็ว ผู้ติดเชื้อจากจังหวัดขอนแก่น มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เส้นกราฟจำนวนผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้น ล่าสุดจังหวัดขอนแก่น มีผู้ติดเชื้อสะสม สามร้อยหกสิบสาม ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย คิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม เป็นผลมาจากการวางระบบ การดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคน
ดีแล้วอาจจะเป็นสองอาทิตย์
ให้เข้าถึงการตรวจรักษาอย่างรวดเร็ว
ถ้าไม่มีปัญหาอะไรครบเดือนเนาะ
เพื่อให้ได้รับการรักษาที่ทันท่วงทีอย่างเต็มความสามารถ
พอลงเวรเสร็จเขาจะได้กลับบ้านเจอหน้าครอบครัวละตอนนี้ก็ยังแบบ
และด้วยความเสียสละของบุคลากรทุกภาคส่วน
ไปนอน
ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน
อืมอืม แล้วเข้าไปต้องใส่ชุดเต็มเต็มสูทเลยใช่ไหม อืม